ห้อยดุงพี่น้องห้อยดุงนี่ห้อยดุงนี่ ห้อยขาดพร้อม แม่ขาดดิพี่น้องนี่ แต่ก็รอบก็เปียกอยู่ครับ รอบก็เปียกอยู่ เอา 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 โอ้มีพี่น้องมี โอ้ ไอ้บักใหญ่เลย ก็ตายตัวนึงวะ โอ้โห โอ้บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องพามายามลอบครับผม3 มื้อแล้ว3 มื้อกว่าแล้วครับ เพราะว่ายามแลงนี่บ่ว่าง เลยมายามเช้าครับ ไปครับผม ยามแลงติดภารกิจ นะ ตัวนี้ตี 5 กว่าครับ โอ้ยหมานมาเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ยมุงอยู่นี่ มุงดักกุ้งอยู่นี่ครับ นี่ โอ้ กุ้งตายเบิด โอ้ย พวกวานแหที่นี่วานเอา ไว้นี่ก่อนพี่น้อง ผมยังว่าอยู่ มุงดักกุ้งอันเดียวสิลักกัน มาลุ้นเบิ่งพี่น้อง หลังแรกครับ มีดุงบ่ มีห้อยดุงเลยพี่น้องนี่ ห้อยดุงพี่น้องห้อยดุงนี่ห้อยดุงนี่ ห้อยขาดพร้อม แม่ขาดดิพี่น้องนี่ แต่ก็รอบก็เปียกอยู่ครับ รอบก็เปียกอยู่ เอา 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 เป็นเรื่องแล้วพี่น้องเป็นเรื่องแล้ว มันมาแล้วครับมันมาแล้วโอ้โห เต็มเต็มเลยงานนี่ เต็มเต็มแล้วพี่น้องเต็มเต็มแล้ว โอ้โห4 ตัว โอ้ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เต็มเต็มแล้ว โอ้ มันคิดว่าจะมาปะเนี่ย พี่น้องมันติละ ปลาคอล้วนๆเลย ไว้นี่ก่อน พี่น้องเอ้ย อุ้ย อ้วนตับเลยพี่น้องเอ้ย แต่ละตัว สี่ตัวพี่น้อง มีตัวงาม พี่น้องเอ้ย 4 มื้อ 3 มื้อ สมกับการรอคอยครับ สมกับการรอคอย ไปครับ ยุงก็พอยุงเลยพี่น้อง ยุงหลาย ใส่ละ ตากลอบอยู่ใส่วะ ห้อยดุ่งอยู่หน่อยหนึ่ง จั่งใดพี่น้อง ขวดมาอยู่ข้างในพุ้น โอ้ มี พี่น้อง มี โอ้ ไอ้บักใหญ่เลย ก็ตายตัวหนึ่งวะ โอ้โห โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห เป็นเรื่อง โอ้โห เป็นเรื่องเลยตัวนี้ ขวดบ่ลอยพี่น้อง มันจม ไปครับพี่น้อง นี่ตัวนี้ขวดจม โอ้ ตัวนี้งามแฮงตัวนี้ หายเหนื่อย หายเหนื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย คุ้มกับการรอคอย ยามแลงไปเฮ็ดงานข้างนอกพี่น้อง เลยบ่ว่าง แขนพี่น้องเอ้ย เอ้ย บักใหญ่เลยตัวนี้ นี่ พี่น้อง ของแท้ครับผม ไปนี่ก่อนพี่น้อง ไป อีกหลังหนึ่ง อู้ เหยียบน้ำตัวนี้ มันมาสู่ใดของมันอีกวะ อู้ ปลาค่อล้วนๆ เลยพี่น้องเอ้ย ปลานิลบ่มีครับผม สมกับการรอคอย เบิ่ง หลังนี้มันเป็นนิลบ่ จังไหน หลังนี้มีดุ้งบ่ หลังนี้คือเงียบแท้น้อ มันอยู่ข้างในพี่น้อง หลังนี้บ่มี โอ้ หลังนี้เหี่ยว เหี่ยวครับหลังนี้ พี่ตาถืกจนว่า ขออนุญาตเมี้ยนปลาก่อนครับพี่น้อง เมี้ยนปลาก่อน เดี๋ยวค่อยมารวมยอดกันทีหลัง ขึ้นมาโคกก่อนพี่น้อง จั่งเป็นของเฮา อันนี้ถุงเอามาสองอันพุ้นเด้พี่น้องเอ้ย โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวรวมยอดก่อน เมี้ยนปลาก่อนคราวหนึ่งครับผม เดี๋ยวค่อยมารวมยอดกันทีหลัง มันยากพี่น้อง บ่ได้เอาขากล้องมา โอเคครับ แล้วล่ะครับพี่น้อง ใส่ไว้พู้นละ หม่องเก่าพู้นละ แล้วก็ย้ายมานี่อันหนึ่ง ย้ายพู้นอันหนึ่ง เลื่อนไปเลื่อนมาเลยพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าครับผม สมุทรสาครพี่น้อง หมานอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย เหม็นปลาเน่า นี่เน่าตายตัวหนึ่ง หลังนี่สองครับ เออ นี่สาม รวมยอดพี่น้อง เป็นห้าเด้อพี่น้องนี่ ห้าบักใหญ่ๆ เลย นี่พี่น้อง ผมบ่ได้เอาออกเด้อพี่น้องนี่ ให้พี่น้องได้เบิ่งนี่อยู่นี่เลย ตัวนี้สองบักใหญ่เลยพี่น้องนี่ ตัวนี้ประมาณตัวละครึ่งโล โอ้ ตัวนี้เกือบโลแล้ว ตัวนี้ประมาณ 7-8 ขีด ตัวนี้สอง ตัวนี้สามพี่น้อง เป็นห้าเด้อ เป็นห้าตัวพี่น้องนี่ อันนี้สาม บักกันอ้วนเลย อ้วนตับเลยพี่น้อง กำลังกินเลยตัวซ้ำนี่ นี่พี่น้อง ผมได้ออกมาให้พี่น้องเบิ่งด้วยครับ สามตัวอยู่นี่ อันนี้สอง จะได้ก็แล้วแต่เด้อพี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับผม อีสานคัก CHANNEL นะครับ เดี๋ยวผมจะได้ไปดักกุ้งต่อ จะได้ก็ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับ อันนี้ก็สามตัว บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง อันนี้สามตัวครับ คือเห็นในรอบมันละ อันนี้สามตัวครับ อันนี้สองตัว เหยือกใหญ่เลยอันนี้ เป็นห้าตัว เบิ่งแต่ละพี่น้อง ท้องมัน ไปแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ เดี๋ยวไปดักกุ้งต่อไว้ก่อน เดี๋ยวมื้อแลงสิมายาม ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ